ตอนที่ สามพันสองร้อยหกสิบเก้า รู้ นางพลิกตัวลุกขึ้นนั่งคล้ายกับรู้สึกได้ว่าหัวใจเต้นแรงเกินไป ความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรื่องดีอย่างแท้จริง นางลุกจากเตียงแล้วเดินไปมาอยู่ในห้อง ก่อนไปหยุดยืนอยู่ข้างหน้าต่างมองท้องฟ้ายามค่ำคืนข้างนอกพลางขมวดคิ้ว ก่อนจะหยิบป้ายหยกสื่อสารออกมา สิ่งที่ทำให้นางกังวลใจในตอนนี้น่าจะมีเพียงเรื่องที่จวนตระกูลเฟิ่งแห่งเมืองสีทิศ คืนนี้นางจิตใจไม่สงบไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ดังนั้นนางใช้ป้ายหยกสื่อสารถามความกับเลิงวานางนั่งอยู่ริมหน้าต่างทั้งคืนรอทั้งคืนแล้ว ป้ายหยกสื่อสารในมือก็ไม่มีการตอบสนอง นี่ทำให้นางหนักใจขึ้นเรื่อยๆ หากเป็นเวลาปกติไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนหรือไม่ เลิงวาจะตอบข้อความนางเสมอ แต่วันนี้กลับไม่มีข้อความอะไรเลยแม้สักนิดเดียว เกรงว่าจะเกิดเรื่องขึ้นแล้วจริงๆ ดังนั้นนางจึงใช้ป้ายหยกสื่อสารถามความกับเลิงซวงอีกครั้ง พร้อมกันนั้นก็ล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเสื้อผ้า มองสีท้องฟ้าที่สว่างขึ้นเรื่อยๆก่อนจะเห็นป้ายหยกสื่อสารที่วางอยู่บนโต๊ะ ส่องแสงออกมาสายหนึ่ง นางยื่นมือไปคลำดูแผ่ปราณพลังวิญญาณ จนกระทั่งเสียงบนป้ายหยกสื่อสารดังขึ้นกลางห้อง นายหญิงเมื่อคืนมีคนจู่โจมจวนของเรา ผู้มาเยือนมีพลังแข็งแกร่งแหวกอากาศปรากฏตัวบนท้องฟ้าได้ พุ่งเป้ามาที่นายน้อยพวกเลิงวาล้วนได้รับบาดเจ็บหนัก ผู้สัวเหมยก็หมดสติไปเช่นกัน โชคดีเหลือเกิน ที่นายน้อยปลอดภัยส่วนเจ้าตำหนักบรรลุขั้นพลังออกฌานมาทันเวลาพอดี เพียงไม่กี่คำพูดก็บอกเล่าเรื่องราวครบถ้วน ทว่าเฟิงจิวฟังแล้วกลับยังคงไม่วางใจ ศัตรูสามารถแหวกอากาศมาปรากฏตัวได้ แม้แต่ผู้โสเหมยก็หมดสติเพราะได้รับบาดเจ็บสาหัส อีกฝ่ายมีพลังกล้าแกร่ง เห็นทีนางคงต้องรีบทำเวลา หาทางกลับไปโดยเร็ว นางหยิบป้ายหยกขึ้นมาแล้วเดินออกไปข้างนอก ตอนนี้ขาดอีกเพียงสามคน อีกเพียงสามคนก็ครบหนึ่งร้อย กลับไปแล้วนางต้องคิดหาทางปลีกตัวออกจากหุบเขาราชาโอสถ เมื่อนางออกจากประตูและเดินเข้าไปในเมืองเดินเล่นอยู่ในเมืองได้พักหนึ่ง สอบถามกลับพบว่าในเมืองไม่มีคนป่วยหนักแต่อย่างใด ช่วงเช้าผ่านพ้นไปยังไม่มีข่าวคราว ดวงตะวันอยู่เหนือศีรษะเจิดจ้า นางนั่งลงอยู่ร้านค้าเล็กๆริมทางสั่งอาหารกินเล็กน้อย ท่านป้า ขอเต้าหวยข้าถ้วยหนึ่ง สตรีวัยสามสิบกว่าพาเด็กหญิงอายุเจ็ดแปดปีมาถึงที่หน้าร้านค้า เมื่อสั่งเต้าหวยแล้วก็นั่งลงข้างๆโต๊ะ เฟิงจิวชำเลืองมองโดยไม่คิดอะไรทว่าสายตาวูบไหวเล็กน้อยสายตาของนางเลื่อนจากกายสตรีนางนั้น ตกลงที่กายของเด็กหญิงแทนเห็นด้วยกับปานความตายหนักหนาทั่วร่างกาย ดวงหน้าทั้งสองข้างยิ่งว่างเปล่าไร้แวว ตอนเดินก็แทบไร้เรี่ยวแรงเช่นกันลูกแม่ แม่ซื้อเต้าหวยที่เจ้าชอบกินที่สุดให้เจ้า เจ้ารีบชิมเร็ว สตรีนางนั้นร้อนใจอยู่บ้างกระนั้นยังคงเรียกบุตรสาวของนางด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน จากนั้นก็ยื่นถ้วยเต้าหวยไปถึงหน้าเด็กหญิง มองบุตรสาวที่นั่งอยู่ตรงนั้นพร้อมดวงตาเมื่อลอย ราวกับว่าไม่ได้ยินคำพูดของนางอย่างใดอย่างนั้น นางจึงหลั่งน้ำตาออกมาอย่างอดไม่ได้ แม่ป้อนเจ้าเองมา อ้าปากเถอะ นางยื่นช้อนไปที่ข้างปากเด็กหญิง ฝ่ายเด็กหญิงอาปากกัดอย่างเกรงๆเมื่อเห็นภาพนี้แล้วในดวงตาของเฟิ่งจิวกลับปรากฏประกายบางอย่าง นางดื่มชาแล้วกล่าวอย่างไม่ยี่ระนางป่วยต้องรักษา สตรีนางนั้นได้ยินดังนั้นพลันตะลึงงันจากนั้นจึงมองไปทางเฟิ่งจิวเห็นอีกฝ่ายสวมชุดสีแดงสะดุดตา ใบหน้างดงามโดดเด่นกันนั้นก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ หากไม่รักษาสองสามวันหลังจากนี้ต้องหลับไม่ตื่นแน่เฟิงจิวกล่าวกอกตาครั้งหนึ่งก่อนจะมองไปที่เด็กหญิงทันทีที่ฟังจบสตรีนางนั้นก็นั่งไม่ติดที่แล้วเช่นกัน นางรีบลุกขึ้นอ้อนวอนที่ข้างกายของเฟิงจิวแม่นางขอร้องเจ้าละ ช่วยลูกสาวข้าด้วยตอนที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เก็บกวาดทันใดนั้นเด็กหญิงที่เดิม ก็นั่งอยู่พลันลุกขึ้นยืนสาวเท้าวิ่งออกไปทำเอามารดาของนางส่งเสียงร้องด้วยความตกใจคิดจะตามไปเช่นกันเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ข้าจะช่วยเจ้าพานางกลับมาเองสิ้นเสียงของเฟิงจิวร่างกาย ฉลับออกไปอย่างรวดเร็ว คนที่ร้านค้าเห็นแล้วก็ตกตะลึงโดยเฉพาะสตรีมีอายุเจ้าของร้าน นางชะงักค้างไปในทันทีสตรีชุดแดงนางนี้สั่งข้าวของไว้ไม่น้อย ยังไม่ได้เก็บเงินเลยสตรีนางนั้นร้อนใจเป็นหมื่นเท่า คิดตามนางไปแต่ก็กลัวว่าจะหานางไม่พบจึงทำได้เพียงรออยู่ที่นี่เฟิงจิวตามหลังเด็กหญิงผู้นั้นไปอย่างไม่รีบไม่ร้อน เห็นนางเดินผ่านถนนเส้นใหญ่เข้าไปในตรอกตนเองย่อมตามเข้าไปเช่นกันเมื่อเข้าไปในตรอกแล้วก็เห็นเด็กหญิงผู้นั้นมองไปรอบๆอย่างไม่มีจุดหมาย ไม่หนีแล้วหรือเฟิงจิวยิ้มที่มุมปากสายตาทอดมองไปยังเด็กผู้หญิงคนนั้น แววตากลวงโบของเด็กสาวผู้นั้นพลันเปลี่ยนแปลงไปแววตาไม่ต่างจากเสือดาวนั้นจ้องมองเฟิงจิวเจ้าอย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องจะดีกว่าเสียงนั้นเจือความอ่อนเยาว์ของเด็กหญิง ทว่ามีเสียงของความชราเช่นเดียวกันเดิมทีไม่คิดยุ่งไม่เข้าเรื่องแต่ใครใช้ให้ข้าพบเจ้าเล่า นางมองเด็กหญิงผู้นั้นแล้วกล่าว เจ้าจะไปเองหรืออยากให้ข้าจัดการเจ้าบนร่างกายเด็กหญิงถูกวิญญาณร้ายครอบงำหากไม่ขับไล่วิญญาณร้ายออกจากร่างคาดว่าอีกไม่นานต้องตายแน่นอนเด็กหญิงผู้นี้ไม่รอดร่างนี้ก็จะกลายเป็นที่อยู่ของวิญญาณร้ายไปโดยปริยาย นางไม่พบย่อมเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เมื่อพบแล้ว นางไม่มีทางละเลยอย่างแน่นอนทันใดนั้น นาง พลันพลิกฝ่ามือเปลวเพลิงกลุ่มหนึ่งลุกโชนขึ้นก่อนที่มันจะลอยไปจู่โจมเด็กหญิงผู้นั้นโดยพลัน ตื่นตระหนกลอยออกมาจากร่างกายในทันทีตอนที่มันเตรียมหนี เฟิงจิวก็โยนน้ำเต้าตรงเอวออกไปเก็บเมื่อตะโกนออกไปแล้วนางเห็นวิญญาณร้ายตนนั้นร้องเสียงแหลมพังถูกดูดเข้าไปในน้ำเต้า น้ำเต้าหมุนวนอยู่กลางอากาศรอบหนึ่งระหว่างตกลงบนมือนาง ก็ย่อขนาดตนเองลงด้วย นางปิดจุกน้ำเต้ากลับไปเขย่าเล็กน้อยแล้วเหน็บไว้ที่เอวเหมือนเดิม คราวนี้ ถึงเดินไปข้างกายเด็กหญิงที่นอนอยู่บนพื้นปานพลังวิญญาณในมือโคจร ปราณชีวิตสายหนึ่งแผ่ออกมาจากฝ่ามือเติมเข้าไปในร่างกายของเด็กหญิงไม่นาน นาง ก็หยิบเข็มเงินออกมาเพื่อขับปราณยินภายในร่างกายเมื่อเด็กหญิงกลับคืนสู่สภาวะปกติแล้ว คราวนี้จึงค่อยอุ้มขึ้นมาแล้วเดินไปทางร้านค้าแห่งนั้น สตรีนางนั้นเดินไปเดินมาอยู่ตรงร้านค้าด้วยความร้อนใจ ขณะเดียวกันก็มองไปรอบๆอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นเงาร่างสีแดงสะดุดตาอุ้มเด็กหญิงเดินมา นางรู้สึกเบิกบานใจอย่างยิ่งรีบสาวเท้าวิ่งไปข้างหน้าลูกแม่ นางตะโกนเมื่อมาถึงตรงหน้าเฟิ่งจิ่วแล้วรับบุตรสาวตนเองมาก็เอ่ยถามเสียงสั่นเครือแม่นาง ลูกสาวข้าเป็นอย่างไรบ้าง นางไม่รู้เลยว่าเหตุใดจู่ๆบุตรสาวของตนเองถึงวิ่งหนีไปเฟิ่งจิ่วยิ้มไม่เป็นไรแล้วเจ้าพานางกลับบ้านไปพักผ่อนให้ดีพรุ่งนี้ตื่นมาก็สดใสน่ารักเหมือนเมื่อก่อนแล้วครั้นได้ยินดังนั้นผู้เป็นแม่ก็ให้สงสัยอยู่บ้างเช่นนั้นคำพูดก่อนหน้านี้ของแม่นางข้าเพิ่งฝังเข็มให้นางไม่เป็นไรแล้วเฟิ่งจิ่วกล่าวทันใดนั้น เด็กสาวผู้นั้นก็ลืมตาร้องเรียกด้วยความงุนงงท่านแม่ ได้ยินเสียงของบุตรสาวแล้วสตรีนางนั้นพลันชะงักค้างก่อนตามมาด้วยความปิติลูกแม่ลูกแม่ตื่นแล้วหรือแม่อยู่ตรงนี้ เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง